วันนี้ครับจะเดินทางต่อไปอีกครับ จุดนี้เขาเดินมากลุ่มเนาะกลุ่มปราสาทตาเมือนนะครับ เราเข้ามาท่มนี่คือไงเนาะ ถ้ามาท่มคือไงกลุ่มปราสาทตาเมือนวันนี้เขาจะออกไปนะครับขึ้นไปอีกเนาะ ครับส้มเบิ่งหลายๆเลยครับวันนี้เขาให้จุใจนะครับสำหรับให้ FC บ่าวต้อมสาวจอยเนาะ ปลอดภัยครับทหารไทยดูแลหมดครับ ทหารไทยเต็มไปหมด
นั่นค่ะ บ่เข้า
ตอนนี้กล้องโทรโกโปรบ่าวต้อมสาวจอยก็มีปัญหาต้องขอโทษขออภัยเนาะ อ่านว่าอะไร เนี่ย สถานที่ปฏิบัติธรรมอ๋อสถานที่ปฏิบัติธรรม
เรือสจากสากบ่เข้าไปน้อยไฟบ่เก็บไฟ
แบตเตอรี่กับเสื่อมเอียงกับเสื่อมครับ
แบตเตอรี่ก็เสื่อม
แมน สำหรับท่านใดอยากจะไม่กับบ่มีเนาะไม่เฮาไม่เอียงนะสิเขาเอิ้นเนาะเอียงนะ
สากบ่เข้า
อัน DJI บ่คือเอียงนี่ล่ะโอ้เฮาก็บ่ได้ทันสมัยคนอื่นเขาเนาะ ไม่ DJI เฮาก็บ่มีเฮาก็ตามสภาพเด้อครับ ช่องบ่าวต้อมสาวจอยเนี่ยก็จะเป็น original เนาะ
โอ้ย
ทหารหลายอะครับนี่ถึงจะเริ่มถึงชายแดนแล้ว
ทหาร สากหยัง
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะปราสาทนะเนาะ
บ่
ปราสาทเอียงบ่นี่
มีบ่คือว่าบ่
แม่นปราสาทแม่ปราสาทที่เขาจะเข้าไปดูก่อนเป็นปราสาทเนี่ย
อ๋อ
มันท่านผู้ชม เพราะว่าจะเป็นกลุ่มปราสาทนะ คันท่านผู้ชมมานี่ ต้อง จอดหลายปราสาทแห่งครับปราสาทนี่หลายแห่ง ไม่มากในส่วนนี้
อ้าว
บ่มี
ค่ายทหาร
ฐาน สำนักสงฆ์อ๋อสำนักสงฆ์
อันนี้
สำนักสงฆ์ครับ ตำรวจมาหลุมหลบภัยป้านี่แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่งานเนาะ หลุมหลบภัยเนาะ แต่ว่าเขามากราบองค์นี้ก่อน มากราบก่อนมากราบ เอาเก็บไปก่อน ไม่เห็นแล้ว มองได้ครับอ๋อนี่ก็เป็นพุ่มป่าไว้ เอาหน้ามองนี่ละ โอ้งามเลยงามเลย งามงามงาม โอ้ เห็นตรงนี้ก็พอแล้ว <laughs> อ๋อ สาธุนะสาธุ ครับขอบคุณครับ สมเดินทางมาไกลแห้ง
บุญวาสนา
โอ้ใหญ่แห้ง
ถ่ายรูปเป็นไง
อ่ะ มาตรงนี้ละเกรงใจเพิ่น <laughs> ได้เห็นตรงนี้ก็ดีแล้ว <laughs> โอ้ยมีหมาเอามา ปราสาทตาเมือนทม โอ้ อันนี้ผู้การจังหวัดสุรินทร์ก็มาครับ มื้อนี้เฮาพ้อผู้การจังหวัดสุรินทร์
ดีใจแฮงพี่น้องนายตำรวจเพิ่นก็ดีใจที่เปิดโอกาสให้สาวลาวคนนี้ได้เข้าไปดูนะพี่น้องก็มีบุญตาในครั้งหนึ่ง
ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้การเนาะท่านพลตำรวจตรีอิหยังดอกบ่ฮู้เนาะผู้การจังหวัดสุรินทร์ผู้การตำรวจใหญ่เพิ่นอนุญาตให้เข้าเป็นกรณีพิเศษ
แม่ ต้องกราบขอบพระคุณ
แม่นบ่ โอ้นี่เด้ท่านผู้การเพิ่นมา เดินทางกลับแล้วนี่หลุมหลบภัย หลุมหลบภัยหมดเลย อันนี้เฮาได้เข้าในกรณีพิเศษเนาะ คือบ่าวต้อมสาวจ่อยมื้อนี้เฮาจะได้เข้าในกรณีพิเศษปกติเขาจะปิดบ่าย 3 1ปิดบ่าย 3 2เขาจะไม่ให้บุคคลแบบ ภายนอกเข้ามาแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ก็แต่ว่าเผอิญมื้อนี้มี นายมา ทางผู้การจังหวัดก็มาเนาะแล้วก็เพิ่นใหญ่มาเพิ่นก็เลยแบบเฮามาพ้อเพิ่นพอดีเพิ่นก็อนุญาตให้เฮามาเข้าในกรณีพิเศษแต่ว่าห้ามพูดห้ามหยังห้ามส่งเสียงดังเนาะเพราะว่าจะกระทบกับทางด่านกัมพูชาเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นทาง รถถังเนาะ โมเส้นทางของรถถังเขตสู้รบกันเมื่อตอน รอบที่แล้วเนาะเมื่อตอนปี54นะครับ ทหารไทยจะขึ้นแนวนี่ไปเลยจุดนี้จะเป็นชายแดนนะครับชายแดนหมดเลย ชายแดนแต่เขาจะไปเบิ่งคันเวลาเขาท่านเขาจะไปปราสาทตาควายเนาะเพราะว่าแต่เราไม่ได้เข้าไปหรอกแต่เราจะพาไปเบิ่งว่า เป็นจังไดเนาะปราสาทแต่ตัวปราสาทเขาบ่ได้เข้าไปเบิ่งดอก โอเค
ไปเดินทาง
กลับ ไปยืน หนึ่งอ่ะหนึ่งสอง มาเอาเดินทางกลับบ้าน นี่นะที่ว่าผ่านมาเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะจุดหนึ่งจะเป็นสะพานเนาะ แต่ถัดมาในจุดนี้เนาะจุดข้างหลังก็จะเป็นสะพานนี่สะพานขนาดเนาะที่ว่าทหารพราน เพิ่นรบกันเนาะที่มีวีรกรรมของทหารพรานครับ นี่ก็เป็นของค่าย อันนั้นหมดเลยเขตนี้จะเป็นเขตทหารพรานแล้วก็ถัดไปก็เป็นเขตของทหาร แถวนี้จะมีเป็นวีรกรรมหมด ให้ท่านเราไปเบิ่งในขุนกับเผ่าเนาะขุนกับเผ่าลากาเกี่ยวกับของทหารพรานอีกจะมีประวัติหม่องนี้ครับหม่องจุดนี้เลย สะพานแห่งนี้ก็จะเป็นแบบเขตของที่ว่าเป็นบังเกอร์ไปในโตเลย ไปท่านผู้ชมครับเราจะไปปราสาทตาควายกัน นี่เส้นทางไปปราสาทตาควาย นี่ทางไปปราสาทตาควายนี่ แต่ว่าออกจากนี่ไปปราสาทตาควาย22 กิโลเมตร
นี่มันวะ
นี่ครับแล่นไป22
ออนปะ
กิโลเมตร อยู่ในป่าเลิกแข้งปราสาทตาควายแล้วก็เป็นปราสาทที่ สวย ขออนุญาตเป็นปราสาทที่สวยเนาะปราสาทตาควายสวยแล้วก็ใหญ่น้ำเนาะ เราจะหาโอกาสใหม่โอกาสหน้าจังมาใหม่เนาะแต่ว่าโอกาสนี้เฮาซ้ำนี่ก่อนให้เฮามีพาทีมงานมากก่อน อันนี้มาเวลานี่ปิดแล้วครับปราสาทนี้จะปิดตอนบ่าย 3นะครับผมบ่าย 3:30ปราสาทจะปิดครับ บ่าย 3:30ประชากร ฟังไทยแต่หลายกลัวล่ะครับวิถีชีวิตชาวบ้านยังใช้ชีวิตปกติในการ บริเวณแถวนี้เนาะที่กับชายแดนนี่บ่เป็นหยังครับผม เราก็จะวิ่งยาวแล้วเดินทางไป เปล่า เปล่าหลายแห่ง ก็หาปลูกเปล่าออมเพื่อนคืออยู่เลยเนาะ แต่ว่าต่อไปเนี่ยอันตราย ก็ต้องไปปลูกไกลๆเนี่ย
มันสูง
แม่ไปปลูกไอ้คิดว่ามะพร้าวเขาจะไปปลูกไอ้วันนี้ไอ้สู้บ่ แม่นบ่
แต่
กับหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งดินไอ้สู้ล่ะถูกต้องแล้ว ทีเลย ไปเราต้องเดินทางยาว เราจะพามาดูการเตรียมการกีฬา ที่ วงตู้ลำโพงครับเสียงดังดีเลยที่บางต้องศึกษากลับมา
เสียงเสียงตู้ดังที่ไหนต้องมีพี่ต้อมอยู่นั่นนะเอามา
เพลงนี้กำลังฮิตเลย
หัวใจมีอยู่ในดนตรี
นี่กำลังฮิต
โอเค โอ้
โอ้โห
ขนาดตอนนี้ยังดังอยู่
เนี่ยเราเพลงนี้กำลังดัง โอ้ผู้ส้มสุดยอด ดังแห้งอีหลี วันนี้เราจะมาเบิ่งว่าตู้สูตรใดกันครับ โอ้ <laughs> มาเบิ่งตู้ลำโพงสูตรใด โอ้กิบท่านผู้ชม เก็บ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 เป็นลำโพงเก็บ18 นิ้ว ตู้ลำโพงมา
โอ้ฉันกลางมันเขตที่หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความหักคงได้ก็บ่ได้รู้
กิบ
อยากจะเจอเนื้อคู่
ฮะ
ว่าสองหน่วย
แต่ดันไปเจอ
ที่
สี่สี่สี่
จะ
น้อยเนาะ
มาครับมาครับพี่
เสียงทุ่มแหง
ดังเนี่ยบ่ เอามาเบิ่งก่อนเพื่อใส่ลำเสียงทาบโอ้ว่าแล้วทาบ ทาบครับเบส โอ้สุดยอดว่าแล้วทาบครับเบส โอ้โหไม่ธรรมดา มาถ่ายเบิ่งก่อนขออนุญาตครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเด้อทายเด้อเนาะโอ้9,200 9,200โปร โอ้ใส่ได้ใส่ได้เสียงดีแฮง โอ้ข้างละตีกิบ โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม มีสนิทเลยนะเปิด เลยนะเปิด เป็นลำโพงเก็บ
พอแล้วหักที่ช้ำใจเจ็บมาจนหัวใจเซเว
อบตเนี่ยหมด
มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดน
เสียงสัตว์แห้งครับ
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกจะพอให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจ
โอ้ดังดีดังดีท่านผู้ชมดังดีแห้ง
โอ้ยอาซ่านผู้ถือตำบักฮงได้เนาะ อยากกินคือกันได้ตำบักฮงเลย ว่ามันดีอยากได้ตำบักฮงเผ็ดๆจักบาท คิดแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้า
โอ้เครื่องเสียงบาต้อมนี่ชิดใต้เลย
จอ
สู่เพิ่นบ่ได้ครับเสียงบ่ดีแห้งตู้
สอง ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเอ
อบตไม่มุด
ง ทางดี แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่ด้านก็หักเอา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพัฒนาเย็นหัวใจ เป็นจังไดละทีนี้เขาเปิดต่อตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของในนางห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว
ของบ่าวต้อมกินใต้เลยพี่น้อง
แซ่บอยู่พอ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันมอง ได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
21 นิ้ว โอ้ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ถามเจ้าของทั้งเดียวว่าจือบ่
ไป โอ้ใส่ได้ใส่ได้เดี๋ยวไอ้ตอนที่ไปซื้อทาบมาใส่ให้เขาล่ะ <laughs> จะไปซื้อคือเขามาใส่ล่ะ เพราะไหนดอกซื้อมันเขามาใส่แล้ว <laughs> โอ้ ดอกอะไรครับดอก18หรือดอก21 18เนาะ
21
อ๋อ21
21แถวล่างครับ
อ๋อ11แถวล่าง
ครับแถวบนเป็น18ครับ
อ๋อ ก็ใช้ตัวนี้ขับหมดเลย
ครับข้างละ4 ดอก
โอ้สี่ดอก
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันมอง
มาแล้วเสียงได้แล้ว
เป็นได้ก็แค่
นี่เป็นคลิปไว้5
หัวใจแหลก
โอ้ คลิปไว้5
ใจมันบอก
โอ
เจ้าของทั้งเดียว
้ สุดยอดสุดยอดได้
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอก
กันเนาะ
ได้เป็นคน
โอ้สุดยอดเลยพี่สุดยอดสุดยอด
เป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสันก่อนหัวใจแหลกลาน อีกตำนานหักเอาทางเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อเอาใจไปหาบังเท
เขาวงดอกกุหลาบ
เพียงแค่ไปเลยเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบอกเดียวบอกเจ้าของทั้งเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ
ดอก 21 นิ้ว
ถามเจ้าของทั้งเดียวว่าจือบ่
คอนโหลด2นะครับพี่เนาะ2 2.2
ปกติครับ
แต่เป็นดอกอะไรครับแกนกลาง
บ่ภูมิใจเป็นโทรศัพท์ให้พ่อ
ดอกนางว่าครับ
อ๋อนานโนวา
อารมณ์
โอ้ใช้ได้ผ่านเลย
อภิเษกคนเจ้าสู้
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
พิเศษแอบรัก
เดี๋ยวเดินทางกลับลาวก่อน
โอ้ยแม่โอ้โสด
ว่าเถอะ
บอกเคยเปิดตรงให้ใครหูดอกว่าน้อง
ปีหน้าให้ซื้อ
สาว
power ใหม่เลยเด้อ
เดิน
ปีหน้าหาเงินซื้อ power ทาบก่อน
ก็บอกเคยโพดเต อับปีบ่เป็น
ปีหน้าเขาจะหาเงินซื้อ power ทาบแบบนี้ละ
เท่าไหร่
กันมือสองกับสองเกือบ30,000มือหนึ่งกับเกือบ40,000แต่ว่าประหยัดไฟ มาเฮาเดินทางกลับต่อ ก็ เขามีนัดกินข้าวกับเจ้าของโรงงานนะครับเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์หจก.สมรเฟอร์นิเจอร์เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดใน อีสานใต้เพราะว่าเพิ่นนี่เฮ็ดทั้ง นำเข้าทั้งธุรกิจ วัสดุก่อสร้างไปยังกัมพูชานี่คือกัมพูชานี่คุณจะเอาวัสดุก่อสร้างนี่คุณต้องผ่านเจ้านี่เท่านั้นเนาะเพราะว่าเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง SCG หรือหยังต่างๆนะเพราะว่าเพิ่นจะเป็น พ่อค้าคนกลางเนาะ เอาส่งเข้าไปก็เป็นญาติบ่าวต้อมแต่ว่าตอนนี้จะพาสาวจอยไปกินข้าวกับเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาเนาะให้เฮาเข้าไปกินข้าวกับเพิ่นอยู่เฮียน เพราะว่ามองเพิ่นเฮาก็ไปโรงงานเพิ่นมาแล้ว <laughs> ไปเจอโรงงานเพิ่น
ใหญ่แฮงพี่น้อง
สาวจอยอึ้งเลย
บ่น่าเชื่อว่าทำอิฐเราคิดว่าจะเป็นโกดังแบบ
โรงงานน้อยๆ
แต่ โรงงาน ธรรมดาแต่สุดท้ายมันไปฮอดแล้วบ่ได้ธรรมดาพี่น้อง
โอ้7-8โกดัง7-8โรง
7-8โกดังแล้วก็มันเป็นแบบ
เป็น 7-8โรงงานอ่ะ7-8 โรงแบบโรงแบบนี้ไงเนาะ
แม่น โรงใหญ่แฮงพี่น้องแต่โอ้ยสะออนแฮงพี่น้อง เพิ่นประสบความสำเร็จของเพิ่นเนาะพี่น้องก็ดีใจนำ แล้ว ตอนนี้เรามาเห็นในสภาพที่เพิ่นประสบความสำเร็จ แต่บ่ฮู้เพิ่นแต่ผ่านมาเพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่พี่น้องแบบ เพิ่นโอ้โกดังหรือโรงงานของเพิ่นใหญ่แฮงพี่น้องมีทั้ง ตู้แล้วก็มีทั้ง
ที่นอน
ที่นอนพี่น้องฟ้าโซฟา
โซฟา ฟังเขมรอีกต่างหากเด้ฟังเขมรกับเป็นโกดังไปเก็บแล้วก็เป็นโกดัง อิฐหินบ่แม่นเอิ้นว่าอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจรนะของ SCG ไง จะอยู่พุ่นเบิดเลย เพิ่นก็จะไปเฮ็ดเป็นโกดังเก็บอีกมีรถหัวลาก รถหัวลาก4คันเนาะจะเอาโม อิฐม้วนเบาเอ้ยอุปกรณ์ก่อสร้างอิหยังเอ้ยเอาไปไว้ฝั่งเขมรนะ
สะออนสะออนพี่น้อง อ่ะ
ไปเรา
ปิดกันมาโรงงาน
งาน
ปิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเข้ามาถือบ่ มาถือซอยบ่
<laughs>
คือเข้ามาคนละซอยมีซอยอะไรอีกโอ้มาผิดซอยซอยพุ่นเหรอ พุ่นค่ะโรงงานอยู่พุ่น เอามาผิดโรงงานโรงงานอยู่พุ่น เราหาหลังคาโรงงาน โรงงานที่เขาเป็นกันมันคือแต่เขาหมายบอกว่าเขาจะให้มันไปหอดเสานะไปหอดตีหา
อันนี้ส่งสายกัมพูชา
บ่โหที่นี่บ่รู้ รถ
อ๋อ อันนี้เพิ่นปิดแล้ว เพิ่นจะปิดแล้วตอนนี้
กลับขึ้นบ่ กลับขึ้น
เพิ่นปิดแล้วตอนนี้
กลับ
โอ้นี่
กลางแอร์กลางแอร์ลบออกก่อน กลับคือ
เพิ่นเตรียมแล้วขึ้นคอแล้วเพิ่นจะเอาไปส่งแล้วพี่น้อง คักแล้วจังสิ เฮ็ดแล้วมีคนส่งให้พร้อม แล้วก็มีตลาดลงอีกเนาะ ไปตอนนี้เรา ไปร้าน ทานข้าวพี่น้อง ส่งรถไปสั่ง สามคันเลยเนาะมีสองหนึ่ง ที่เตรียมจะไปส่ง
เอ้า ถือบ่วะ เอ้าผิดไปเลย อ๋อกลับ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 
สาม
สี่
อันนี้สี่พี่น้อง สี่ตัวเนี้ย
อันนี้ที่นอน อันนี้โซฟานี่โซฟา
อันนี้
อันนี้โซฟา
ห้า
หกอยู่นี่หกนี่ขึ้นงาน
หก
หกนี่ขึ้นงาน นี่หกหกอยู่นี่ นี่อันนี้เออนี่หก
อ๋อใหญ่เฮงตัวใดกัน
พนักงานวันนี้เลิกเลยนะ ไปเข้าไปเลย เจ็ดกับหม่องจอดรถ เจ็ดกับโลกจอดรถเลยเนาะ โอเคปิดก่อน